วันนี้ผมก็จะมารีวิวลูกสูบ Lhk นะครับ 4 วาล์ว ก็เป็นระยะชักเดิมนะครับตัวนี้ ระยะวาล์วก็อยู่ที่ 19 22 นะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะ วัด นะครับ กับลูกเดิมนะครับว่า ระยะมัน อยู่ประมาณไหนนะครับสำหรับลูกสูบ4วาล์วนี้ นี่นะครับ ระยะก็ต่ำกว่าลูกสูบเดิมประมาณ 0.5 มิลนะครับ ตัวนี้ ก็ ลูกนี้นะครับผมจะเซตเป็น E20 นะครับ ก็ จะต้องทำการ ปาดหัวนะครับ ให้เป็นหัวตัดนะครับ ผมก็จะทำการ กลึงตรงนี้ออกนะครับ รอบๆ แล้วก็จะเหลือไว้แค่นูนๆตรงกลางอีกประมาณ มิลครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ 57 นะครับ E20 ก็เดี๋ยวรอส่งงาน2วาล์วก่อนนะครับ พิกัดก็ 150 บวกอยู่แล้วนะครับ E85 แต่ว่าถ้าไป 4 วาล์วก็น่าจะ กลับไปเป็น จะทำเป็นรถใช้งานนะครับ เป็น E20 นะครับ โอเค เราก็มาดูรายละเอียดลูกกันเลย นี่นะครับ เนื้องานก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำนักนี้ เหนียวแน่นอน Lhk นี่ครับ โดนๆก็ลบคมอีกสักหน่อยก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับ ลูกสูบนี้ ถ้าไปใส่พวก E85 อะไรอย่างนี้ก็น่าจะสวยๆนะครับ ระยะนี้ แต่ว่าผมจะทำแบบไม่ขุดฝานะครับ เพราะว่า เสียดายฝานะครับ ก็จะ ทำที่หัวลูกแทนนะครับ เพื่อ จะได้เก็บฝาไว้นะครับ อาจจะขายต่อหรือว่า อัพเป็นอย่างอื่นนะครับ สเต็ปอื่นอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็สลักก็ 13 มิลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สำหรับรถชักเดิมได้เลย โอเค ในชุดก็มีเป็น แหวนสูบมาให้นะครับ อย่างดีเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็กิบล็อกนะครับ สลักนะครับไม่ต้องพูดถึงความทนทานสูงจัดๆโอเค เรามาดูแหวนกัน มันจะมีแหวนครบชุดแบบนี้นะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ ก็วิธีเรียงแหวนก็ หลายๆคนก็จะเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ผมติดตั้งเข้าไปในรถก็จะ ทำการ ประกอบให้ดูทุกจุดเลยนะครับสำหรับชุดนี้ ค่อนข้างทนเลยครับ เพราะว่าผม ลูก2วาล์วนะครับ จริงๆมันเบรกไปแล้วนะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่ผมไล่ E20 เหมือนความร้อนมันเกินนะครับ เพราะว่าพวกรถ ตัวใหม่ๆใช่ไหมครับ มันจะ มีการชดเชยนะครับ ถ้าเราไม่ remap ปิดไอ้ พวกเซ็นเซอร์กล่องอะไรอย่างนี้ไปนะครับ มันจะทำการชดเชยแล้วก็น้ำมันบางลูกติดนะครับ สาเหตุที่บางทีเราไล่รถสมบูรณ์ในพื้นที่แล้วก็ ไปที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับ ไปที่ไกลๆแบบนี้นะครับ มันก็ ชดเชยนะครับ ถ้าเราขี่ไปนานๆ แล้วก็ สภาพอากาศเปลี่ยนหรือว่า อากาศเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถก็จะทำการชดเชยน้ำมันนะครับทำให้มันบางนะครับ เพราะว่ารถเขาออกแบบมาให้มันประหยัดนะครับ แต่ว่าเราต้องการจะซิ่งอะ ก็สำหรับใครที่ทำ S5 ขึ้นมาก็ ขึ้นไปก็แนะนำให้ไปปิดนะครับ พวกเซ็นเซอร์ ชดเชยนะครับ ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้มัน สมบูรณ์มากขึ้นนะครับรถ ก็ผมก็พังหลายรอบเพราะว่าไอ้เซ็นเซอร์นี้เหมือนกันนะครับ น้ำมัน บางครับตลอดเลย ก็ลูกแตกไปหลายลูกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ ที่ทำไม่จบสักทีก็ น่าจะเกิดจากปัญหาน้ำมันบางนะครับ โอเค EP นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ